สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ สร้างแบบตัดนะคะเป็นเสื้อคอกลม มีแขนตัวหลวมในลักษณะในรูปนะคะ แพทเทิร์นตัวนี้ประมาณไซส์ M นะคะ สามารถเอาไปตัดได้ทั้งเสื้อยืดแล้วก็ผ้าธรรมดานะคะ เริ่มแรกนะคะ เตรียมกระดาษขึ้นมา1แผ่นนะคะ แล้วก็วัดลงมา1ไม้บรรทัดเพื่อให้เห็นกรอบที่ชัดขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะวัดคอตั้งลงมา8เซนนะคะ8เซนนี่คือบวกคอหลังด้วยนะคะ ตรงนี้เราจะเว้นช่องไว้1เซน ความกว้าง 6.5 นะคะ ตรงที่เว้นช่องนี้คือรวม8แล้วนะคะ วัดจากเส้นที่เราวัดลงมา4เซน5เซน6เซนนะคะ จากนั้นนะคะความกว้างไหล่ 18.5 เซนนะคะ ตีเฉียงขึ้นหาเส้น คอตั้งนะคะ ยาวหน้านะคะ35 เซน ตรงนี้จะเป็นเส้นเอวนะคะ เส้นคอกับเส้นเอวแบ่งครึ่งกันนะคะ เราก็จะได้เส้นอกนะคะ เส้นอกกับเส้น คอแบ่งครึ่งกันก็จะได้เป็นเส้นบ่า บ่าหน้านะคะ15เซน อก23เซนตีตรง ทำการโค้งวงแขนนะคะ การบวกหลวมนี่ตามชอบนะคะอกสะโพก อันนี้สำเร็จแล้วมันจะอยู่ประมาณอก36นะคะสะโพก40ยอดอกเราใช้ที่9เซนนะคะแล้วก็ตีเก็บวงแขนแล้วก็คอ แขน 0.75 นะคะคอ1เซน ตรงนี้เราวัดลงมา6เซนนะคะเราจะทำเกล็ดใต้นมนะคะ ถ้าเป็นเสื้อยืดนะคะ ตรงนี้เราวัดออกมา4เซน ถ้าเป็นเสื้อยืดเกล็ดใต้นมไม่ต้องใช้นะคะ ถ้าเป็นเสื้อธรรมดาใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ใช้ก็ปิด ตรงนี้เราวัดออกมา7เซนนะคะ ความสูง 2.3 นะคะ แล้วก็วัดไหล่ชิ้นหน้าเท่าไหร่ไหล่ชิ้นหลังก็เท่ากันนะคะ แต่ชิ้นหลังจะอยู่ตรงเส้นที่4เส้นที่5นะคะ บ่าหน้าจะอยู่ตรงเส้นที่6ตรง4 5 6 ข้างบนเป็นแนวลาดไหล่สูตรของคุณครูสุเทพนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหาเส้นสะโพกกันนะคะ วัดลงมาจากเส้นเอว 20 เซน เป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่งนะคะ เป็นเส้นสะโพกเล็ก เส้นสำคัญสำคัญก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ก็จะมีสะโพกเล็กสะโพกใหญ่นะคะ เส้นเอว เส้นอก เส้นบ่านะคะ เส้นคอ สะโพกนะคะ เราวัดออก 25 เซนนะคะ ถ้าใครอยากจะได้เป็นทรงชุดที่เป็นสะโพกพองๆ ก็ใช้ในลักษณะนี้ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้ได้ ทำได้หลายแบบนะคะ ความยาวที่ต้องการนะคะ วัดจากเอวลงมาตามชอบตรงเส้นนี้นะคะ ให้เราตีตรงจากสะโพกลงมาติ๊กไว้นะคะ แล้วเราก็วัดออก3เส้นนะคะ หรือใครจะตรงเลยก็ได้นะคะ ตามชอบเหมือนกันถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ทรงตรงๆนะคะ เราก็สามารถใช้ไม้บรรทัดตีตรงในลักษณะนี้ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากได้เข้าเอวก็โค้งได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยถ้าตรงก็คือตีตรงอย่างนี้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เราจะทำให้มันเป็นเว้าๆนะคะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ หรือใครจะทำให้เป็นสะโพกพองๆหน่อยก็ทำในแบบแรกนะคะการออกแบบตามชอบนะคะ เก็บชายขึ้น1เซน ทำการลอกชิ้นหลังออกมาจากชิ้นหน้านะคะ โดยการพับกระดาษให้แต่ละเส้นมันตรงกัน แล้วก็ลอกลงอีกทางหนึ่งนะคะ ย้ำนะคะ การบวกหลวมตามชอบนะคะ อันนี้จะอยู่ในแพทเทิร์นประมาณไซส์ M นะคะ อกสำเร็จเราทำที่ 36 นะคะ สะโพก 40 ความยาวตามชอบนะคะ ความยาวนี้อยู่ประมาณ 32 นิ้วจากเส้น คอลงมานะคะ เก็บเกล็ดเหมือนเดิมนะคะ 0.75 ตรงนี้เก็บ 0.5 ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ 1 เซน ทำการตัดแยกชิ้นงานนะคะ อันนี้เราลืมเก็บช่วงเอวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเอวเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เราเก็บเข้า1 เซน เก็บหักเอวนะคะ หักเอวของชิ้นหลัง แล้วก็วัดเข้ามา 1.5 เซนนะคะ แล้วก็หัก การเก็บแบบนี้จะทำให้เสื้อแนบขึ้นนะคะ ชุดแนบขึ้น ถ้าเราอยากให้มันแนบเราต้องทำชิ้นหลังเป็น ตะเข็บกลางหลังนะคะ แล้วชุดมันจะแนบ แต่ถ้าผ้ายืดมันก็ จะต้องปล่อยธรรมชาตินะคะ ก็จะไม่แนบ ตรงเอวนี่เราจะเก็บขึ้น 0.5 นะคะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง จากนั้นก็ตัดแต่งได้ ปิดเกล็ดในแต่ละจุดที่เราเปิดไว้นะคะ อันนี้ตรงหลังของชิ้นหลังก็ตัดทิ้งนะคะ ตรงนี้เราจะเปิดออกก่อนนะคะ เราค่อยจะแทรกกระดาษ ตรงเกล็ดใต้อกนี้ถ้าเราจะเอาเราก็เปิดแล้วก็เย็บเกล็ดนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดได้เลยนะคะ พอเราปิดแล้วตรงกระดาษมันจะบุ๋มนิดหน่อยก็ไม่เป็นอะไรนะคะ สามารถวางผ้าตัดงานได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นการทำเสื้อยืดตรงเกล็ดใต้อกเราจะไม่ใช้เราก็จะปิดนะคะ แล้วเราก็จะเอาแพทเทิร์นวางผ้าตัดงานได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ตีเส้นวงแขนใหม่นะคะ แล้วก็ตัดแต่งออกได้เลย เสริมกระดาษเข้าไปนะคะ มาดูกันที่ชิ้นหลังนะคะ ตรงนี้เราก็ตัด อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บนะคะ ช่วงหักหลังเนี่ย เวลาที่เราทำชุดข้างหลังมันก็จะเป็นพองๆนะคะ แต่ถ้าเราเก็บอย่างเงี้ยมันจะแนบเวลาเรานุ่งนะคะ แพทเทิร์นอันนี้มันเป็นคนละตัวกับที่เราจะวางผ้าตัดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าทำไมคนละสีนะคะ เพราะว่าเราทำคลิปไปแล้ว แต่ว่าเราเผลอลบทิ้งนะคะ เอาไหลมาต่อกันนะคะ ให้เส้นคอตรงกันนะคะ คอหน้ากับคอหลัง ตัดแต่งวงแขนนะคะ จากคอวัดออกมา3เซนนะคะ วัดลงมา6เซนหรือตามชอบนะคะ บางคนอาจจะใช้ที่ เส้นบ่าเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราจะทำคอแคบนะคะ เราก็ใช้ที่6เซน ทำการใช้ไม้โค้งโค้งลงมานะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ วัดจากเส้นคอลง 1.5 นะคะ หรือ 0.75 นะคะ ตามชอบ ตัดแต่งนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัดตีนะคะ ไล่เส้นใหม่ ถ้าเราทำตะเข็บกลางหลังนะคะ งานเวลาชุดที่เรานุ่งมันก็จะแนบหลังสวยนะคะ วัดศอกนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปทำแขนนะคะ อันนี้เราวัดออกมาแล้วนะคะ เราได้ที่ 49 นะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งได้ที่ 24.5 นะคะ แล้วเราก็จะลบออกไป 1 เซน เราก็จะเอามากระดาษมาทำแขนนะคะ พอพับกระดาษได้ที่แล้วนะคะ เราก็ วัด ความยาวแขนตามชอบนะคะ อันนี้เราใช้ที่ 23 เซน ตีตรงนะคะ จากเส้นที่เราตีวัดลงมา 10 เซนนะคะ อันนี้เป็นแขนสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นนะคะ จากตรงนี้ให้เราเฉียงออกมา เท่ากับ 23.5 นะคะ ที่เราหารไว้ได้ แล้วก็ตีตรงลง แบ่งครึ่งตรงนี้เป็น3ส่วน ส่วนนี้แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็วัดลง 0.5 ตรงนี้ยกขึ้น 1.5 ตรงนี้วัดออก 1.5 นะคะ ใช้ไม้ ทำการโค้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ปลายแขนอันนี้เราใช้ที่ 18.5 เซนนะคะ แล้วก็ ตีโค้ง แขนนี้จะเป็นแขนทรงใหญ่ๆนะคะ ใส่สบายๆ ตัด อันนี้ตรงของชิ้นหลังเราจะวัดขึ้นจากชิ้นหน้านิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะทำเป็นหัวแขนของชิ้นหลังนะคะ ห่างกันไม่เยอะนะคะ ไม่ถึงเซน ก็เรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการสอบวัดสอบแขนนะคะ อันนี้หน้า อันนี้หลังนะคะ ทำการวัดสอบนะคะ แขนว่ามันใส่กับตัวงานมันจะพอดีไหมนะคะ ถ้าขาดถ้าเกินเราก็เพิ่มก็ลดได้นะคะ นิดหน่อยไม่มีปัญหากับแพทเทิร์นนะคะ ตัดไหล่ออก เรียบร้อยนะคะ แพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมที่เราจะไปวางผ้าตัด ตรงนี้ถ้าเราไม่ชอบเกล็ดนะคะ ปิดได้เลยนะคะ ถ้าเอาไปตัดเสื้อยืดตรงนี้ปิดตายได้เลยนะคะ แล้วก็ไปวางผ้าตัดได้ เรียบร้อย จากนั้นนะคะเราก็จะมาวางผ้าตัดงานกัน ตะเข็บที่เหลือนี่ก็คือตามชอบนะคะ อยากจะเผื่อมากเผื่อน้อยก็เหลือตามชอบที่เราต้องการเลย ตะเข็บวงแขนเราจะเหลือน้อยนะคะ ตะเข็บไหล่ก็เหลือน้อยนะคะ ประมาณเซนหนึ่ง ตะเข็บข้าง ตะเข็บกลางหลังเราจะเหลือประมาณครึ่งนิ้วนะคะ อันนี้เป็นผ้าที่เราจะเอามาทำผ้ากุ้นคอนะคะ เราก็ตัดเกณฑ์ตรงพับเกณฑ์เฉลียงประมาณนี้นะคะ ขนาดผ้ากุ้น3 เซนนะคะ อันนี้ใช้แค่กุ้นคอก็ตัดไม่เยอะนะคะ อันนี้เป็นแขนนะคะ เราก็ตัดเผื่อไว้พับตามชอบนะคะ ทำการลอกแพทเทิร์นลงผ้านะคะ อันนี้เราใช้วิธีการลอกโดยการใช้ ชอล์กนะคะ พอลอกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ เอามาทำการเย็บต่อชิ้นหลังกันนะคะ ต่อชิ้นหลังแล้วก็ต่อไหล่นะคะ จับเกล็ดใต้อกนะคะ ทำการโค้งนะคะ โค้งไหล่ โค้งชิ้นหลังนะคะ โค้งกลางหลังตรงนี้นะคะ ตะเข็บกลางหลังตรงนี้เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ บางคนอาจจะใช้เป็นแผ่นเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่เวลานุ่งแล้วชุดมันจะไม่ค่อยแนบด้านหลังนะคะ ถ้าเรา ไม่สร้างตะเข็บกลาง จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการต่อกุ้นที่เราตัดมานะคะ พอได้ความยาวที่พอใจแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการกุ้นคอกัน ใช้ขนาด1ตีนผีตลอดแนวนะคะ ดึงผ้ากุ้นแต่ไม่ดึงคอเสื้อนะคะ ผ้ากุ้นที่เราดึงนี่ก็คือมือเบาๆนะคะ ดึงพอประมาณ ไม่ใช่ดึงจนตึงเกินไปนะคะ น้ำหนักมือต้องได้นะคะ ไม่งั้นคอจะไม่สวย 1ตีนผีนะคะ ตะเข็บที่เราเย็บ จากนั้นก็ กลับนะคะ แล้วก็เราก็จะเย็บ ในลักษณะประมาณนี้นะคะ ที่เราย้ำว่า1ตีนผีนะคะ เวลาที่เราเย็บออกมาสำเร็จแล้วเรากลับเย็บแบบนี้นะคะ ตะเข็บมันจะได้เสมอกันนะคะ จากนั้นนะคะก็ตัดเจียนให้เหลือเล็กๆนะคะ แต่ระวังเราจะเจียนโดนเนื้อผ้านะคะ แล้วก็ กุ้นหลบนะคะ ทับเส้นโดยรอบ ตะเข็บต้องเสมอกันนะคะ พอเราได้รูปทรงคอที่สวยแล้วนะคะ จากนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขั้นตอนเราก็ดูตามคลิปได้เลย เราก็จะมี เข้าแขนนะคะ เข้าแขนเข้าข้างพับชายก็เป็นอันเสร็จนะคะ